ท่านใดที่ฝันว่าได้ใบลานมาเป็นแผ่นๆ หรือใบลานเข้ามาอยู่ภายในบ้านของตนเอง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวร้ายหรือทำให้มีเรื่องตกอกตกใจเกิดขึ้นในบ้าน ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านหมั่นทำบุญสุนทาน สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ท่านใดที่ฝันว่าเอาใบไม้มาร้อยทำหมวกสวมศีรษะ หรือเอาใบไม้มาทำเครื่องนุ่งห่มในฝัน ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง สามห้า สามหก ห้าหก ห้าสามสาม ห้าห้าหก
ท่านใดที่ฝันเห็นปฏิทินหรือได้รับปฏิทินปีใหม่จากใครคนหนึ่ง ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคลาภหรือโชคจากการเสี่ยงโชค แต่ถ้าเป็นการค้าขายที่กำลังดำเนินการอยู่ จะมีการโยกย้ายไปในทางที่ดีกว่าเดิม เลขเด่นที่น่าเสี่ยง ให้ถือเลขตามปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชของปีในปฏิทินที่ฝันนั้นๆ ความหมายของความฝันประจำวันนะครับ ความฝันที่คนเราฝันกันอยู่ทุกวันนั้นไม่ว่าเรื่องที่ฝันจะเกิดขึ้นกับผู้ฝันเพียงคนเดียว หากแต่ตามตำราโหราศาสตร์โบราณกล่าวไว้ว่าความฝันจะให้คุณหรือโทษแก่ใครนั้น สามารถแบ่งเป็นความฝันประจำวันอีกด้วยนะครับ โดยแต่งเป็นบทกลอนดังนี้นะครับ วันอาทิตย์เกิดนิมิตแก่ผู้ใด คนทั่วไปเป็นผู้ใดใช่คนฝัน หากมีจิตเกิดนิมิตในวันจันทร์ ทุกลาภนั้นได้ตรงวงวานมิตร วันอังคารได้เกิดฝัน นั้นว่าแน่ได้ แก่พ่อแม่เราเองเก่งไม่ผิด ฝันวันพุธได้บุตรภรรยาชิด สมดังจิตที่คิดฝันนั้นแน่นอน ฝันวันพฤหัสอัศจรรย์เข้าฝันสู่ ด้วยได้แก่ครูผู้สั่งสอน ฝันวันศุกร์ทุกขลาภจะคราจร นั้นจะย้อนแก่สัตว์ทาสในเรือน ฝันวันเสาร์ไม่ต้องเดาก็รู้ผล ได้แก่ตนผู้ฝันนั้นยากเหมือน ในเจ็ดวันฝันมาอย่าแชเชือน เร่งรู้เตือนจดจำเป็นตำรา อันนี้ก็เป็นบทกลอนความฝันตั้งแต่โบราณกาลมานะครับ ซึ่งความหมาย ตามบทกลอนนี้ก็คือ ถ้าฝันคืนวันอาทิตย์ ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ คนส่วนมากหรือ ผู้เป็นใหญ่เป็นเจ้านาย ถ้าฝันคืนวันจันทร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ญาติและมิตรสหายของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันอังคารไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ฝัน ถ้าฝันคืนวันพุธไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่สามีภรรยาหรือบุตรหลาน ถ้าฝันวันพฤหัสคืนวันพฤหัสไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้าย ได้แก่ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอน ถ้าฝันคืนวันศุกร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่บริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ ถ้าฝันคืนวันเสาร์ไม่ว่าฝันดีหรือฝันร้ายได้แก่ตัวผู้ฝันเอง สำหรับช่วงเวลาที่ฝัน เกี่ยวกับ ความแม่นยำต่างๆนะครับ ฝันเวลากลางวันนะครับไม่จำเป็นจะต้อง เชื่อ ฝันกลางวัน คือความฝันที่โยมถือ เป็นความจริงได้ต้องฝันเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์อันหนึ่งลาภ เป็นของมีค่าหรือเงินทองที่ได้มาโดยไม่คาดฝัน หรือค้าขายได้กำไรมากมายอย่างไม่นึกฝัน โชคหมายถึงคราวหรือจังหวะ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดีขึ้นอยู่กับดวงชะตาของผู้นั้นเป็นเกณฑ์ แต่ถ้าระมัดระวังตัวดีแล้วก็จะดีได้ ฝันเวลาหัวค่ำช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม เป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงไปได้เพราะว่าท้องไส้ไม่ปกติ ทำให้ความฝันวุ่นจิตใจวุ่นแต่ถ้าหลับสนิทบางทีก็จริง ฝันตอนดึกช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงตีสอง เป็นความฝันที่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือนแน่ๆฝันยามใกล้รุ่งช่วงเวลา ตีสองถึงสว่าง เป็นความฝันที่จะเกิดขึ้นเป็นความจริงในเวลาสามวัน หรือไม่เกินสิบห้าวัน สำหรับอิทธิพล ตัวเลขกับความฝัน ความฝันของคนเราที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์หรือสัตว์หรือกับสิ่งของต่างๆตามตำราทำนายฝันส่วนมาก ที่ให้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นเป็นตัวเลข มักจะมีส่วนใกล้เคียงกันอยู่มากซึ่งอาจจะเกิดจากการสังเกตหรือพิจารณาเอาจาก ลักษณะรูปร่างหรือจุดเด่นหรือลำดับของอักษร สิ่งของต่างๆเหล่านี้มาเป็นหลักเกณฑ์โดยใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ มานานหลายชั่วอายุคนแล้ว จึงสามารถให้ความเชื่อถือต่อการทดลองเปรียบเทียบในลักษณะที่เรียกว่าใกล้เคียงหรือมีส่วนตรงกับเป้าหมายได้เป็นส่วนมาก ซึ่งสำหรับความฝันนั้น ก็จะบ่งบอกหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขหรือ อักขระต่างๆนะครับ ความฝันนิมิตอันน่าอัศจรรย์ ความเชื่อในเรื่องของความฝันนั้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลกับชีวิต ของปุถุชนอย่างเราๆอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะในสังคมไทยที่ยังยึดมั่นอยู่กับความเชื่อและขนบ ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ความฝันนอกจากจะถูกนำไปตีความหมายเพื่อทำนายทายทัก ชะตาชีวิตแล้ว ยังถูกตีความเป็นตัวเลขต่างๆนานาเพื่อใช้เสี่ยงโชคนำมาซึ่งโชคลาภต่างๆเงินทองซึ่งการทำนายความฝัน ในแต่ละตำราอาจจะมีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแยกย่อย ที่มาที่ไปของศาสตร์ทำนายฝันนั้นๆนะครับ การทำนายความฝันจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่การจดจำรายละเอียดของผู้ฝันบางคนหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันที่เกิดขึ้นได้อย่างรางเรือนนะครับหรือ ตื่นขึ้นมา จำได้แต่พอล้มตัวนอนลงก็ลืมความฝันนั้นที่ที่เกิดขึ้นเสียสิ้นนะครับดังนั้นเพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ผิดเพี้ยนเมื่อตื่นจากความฝันเราควรจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นไว้นะครับ อาจจะมีสมุดโน้ตเล็กๆไว้บนหัวเตียงเป็นการบันทึกความฝันกันลืม จะนำมา ตีความฝันให้ถูกต้องแม่นยำได้นะครับ หรือให้ใกล้เคียงได้ได้มากที่สุดนะครับ หากเอ่ยถึงความฝันซึ่ง ความหมาย เกี่ยวกับความฝันเหมือนกับนิมิต แต่แท้จริงแล้วระหว่างความฝันและนิมิตนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเคยอธิบายไว้ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความฝันคือการเห็นภาพระหว่างการนอนหลับสภาวะจิตจะล่องลอยวูบหาย ภาพที่เห็นจะเลือนลางไม่ประติดประต่อบางทีก็วกไปวนมา จนจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนิมิตนั้นเป็นการเห็นภาพในขณะที่จิตมั่นคงนิ่งสงบ การเห็นภาพนิมิตจะต้องเกิดจากจิตที่เป็นสมาธินะครับเกิดจากจิตที่เป็นสมาธิแน่วแน่ ซึ่ง ภาพนิมิตที่เกิดขึ้นจะชัดเจนแจ่มแจ้งราวกับเห็นด้วยตาเนื้อ ส่วนใหญ่ผู้ที่เห็นนิมิต จึงมักจะเป็นผู้ตั้งมั่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ดังตัวอย่างเช่นพระเกจิอาจารย์ หลายรูปนะครับ พระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระวัดป่าต่างๆนะครับ ซึ่ง จะมีนิมิตเกิดขึ้นในการทำสมาธิ อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งในเรื่องของนิมิตนี้สำหรับผู้ ตัวกับผมเองนั้นก็สมัยที่ได้บวชเป็นพระวัดป่านะครับ ซึ่งบวชหนึ่งพรรษาที่ผ่านมา ได้นั่งสมาธิก็ได้สัมผัสในเรื่องเกี่ยวกับนิมิตต่างๆขึ้นนะครับ ซึ่งในการนั่งสมาธินั้นจิตเรานิ่งสงบนะครับ จะเกิดภาพนิมิตเกิดขึ้นเบื้องหน้านะครับ เหมือนเรานั่งดู ภาพยนตร์หรือทีวีต่างๆ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อหน้านะครับ และเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะครับ รู้รับรู้เรื่องราวนั้นที่ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านั้นเลย ในขณะที่หลับตานั่งสมาธิอยู่นะครับ สำหรับ นิมิตนั้น จากประสบการณ์ของตัวกับผมเองนั้น เมื่อ ออกจากสมาธิแล้ว ภาพนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นในชีวิตจริง ก็ จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจริงบ้างไม่จริงบ้างนะครับ ดังนั้นครูบาอาจารย์ต่างๆ หลายท่านก็ เตือนไว้ว่าอย่าไปหลงนิมิตนั้นนะครับ เพราะว่านิมิตนั้นมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับคาถานิมิตฝันดีนะครับ มีดังนี้นะครับ พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตัง สังฆังนิมิตตัง นะโมพุทธายะนะครับ คาถาบทนี้ใช้สวดก่อนนอนบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ ช่วยให้หลับสบายนอนฝันดี ภูตผีปีศาจ และเรื่องร้ายจะไม่กล้ำกลายในความฝันนะครับ ก็เป็นคาถา นิมิตฝันดีนะครับ อีกหนึ่งคาถานะครับ ซึ่งเป็นคาถาขอโชคลาภจากความฝันนะครับ โอมอิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ทิสวานะตัง ท่องคาถาบทนี้หลังจากสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนแล้วกราบบนหมอนสามครั้ง ท่าน มีดวงชะตาที่อยู่ในเกณฑ์ได้โชคลาภจะเกิดนิมิตหรือความฝันที่บอกใบ้เพื่อนำไปสู่ ลาภผลเงินทอง และในความฝันจะพบแต่เรื่องดีๆเป็นมงคลนะครับ ก็ฝากคาถาไว้สองบทนะครับสำหรับ ท่านผู้ต้องการ โชคลาภหรือว่าต้องการฝันดีในคืนนั้นๆนะครับ